โอแก้วมณีนภัส ธนันการต์มณีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาทำการทำภาพสไลด์นะคะกับ Viva video ตรงนี้นะคะ เห็นไหมแอปนี้นะคะ แอป Viva โอเคนะคะ เข้าแอปไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็เลือกนะคะคำว่าสไลด์ตัวนี้นะคะ ทำการสไลด์ กดเข้าไปเลยปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเลือกรูปภาพนะคะที่เราจะทำ สไลด์นะคะ ก็จะมีนะคะ เดี๋ยวขอเลือกรูปภาพนะ กดออกนะคะ ยังไม่ได้เรียก เดี๋ยวหารูปก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง 8 คุณสมบัติ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ภาพที่ 8 5 6 7 โอเค 8 ช่วยให้สดชื่นสบาย ทีนี้ก็มาเพิ่ม นะคะ เพิ่ม อันนี้ นะคะ 20 กล่อง จะมีนะคะ แคฟรี กลางวัน กลางคืน กลางคืน เอ็กซ์ตร้า แล้วก็ผ้าอนามัยที่มี 7 ชั้นเข้าไป โอเค ก็จะ แค่ 16 ภาพนะคะ เดี๋ยวทำแค่ 16 ภาพพอ จากนั้นก็กดคำว่า ถัดไปนะคะ เห็นคำว่าถัดไปตรงนี้ไหม กดถัดไปเลยนะคะ เลือกภาพเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนำเข้านะคะ โอเค มาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีธีมให้เลยนะคะ ธีมตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ เห็นไหมคะ พวกนี้นะคะ เราเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ มันจะมีรูปแบบให้เราแล้ว เห็นไหมคะ รูปแบบออโต้ให้เราแล้ว เราจะเลือกแบบ love ก็ได้ กดคือ love เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ลองเล่นดูนะคะ เล่นวิดีโอตัวอย่างดูตรงนี้นะคะ ตัวอย่างดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะ วิดีโอตัวอย่าง โอเคนะ ลองกดดู โอเค นี่
I found a love for me. Darling, just dive right in.
Follow my lead. I found a boy.
นี่คือวิดีโอตัวอย่างนะคะ ธีมตัวอย่างนะคะ ถ้าเราจะนะคะไม่ชอบเพลงเนี่ยเรากดที่คำว่าแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่แต่ละธีมนี่มันจะมีเพลงให้แล้วข้างในนะคะ เรากดคำว่าแทนที่ได้เลย นะคะ ตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บ เราก็สามารถเลือกเพลงได้นะคะ เดี๋ยวกดให้ดู เห็นไหมคะ นี่เราสามารถเลือกเพลงได้เลยนะคะ โอเค กดออกปุ๊บ ถ้าเราไม่ชอบธีมนี้นะคะ เราสามารถ แล้วก็ เพลงเนี่ยค่ะ เราสามารถเพิ่มระดับเสียงได้นะคะ แตะ ขออภัยค่ะ แป๊บนึง เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีระดับเสียง เห็นไหมคะ เราสามารถกดเพิ่มได้ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ระดับ 100 เป็น 200 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง
I found a love for me. Darling, just stop fighting. Follow my lead. I found a boy.
ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดกลับได้เลยนะคะ กดกลับตรงนี้นะคะ เห็นตรงนี้ไหม ลูกศรตรงนี้นะคะ ให้กดกลับได้เลยนะคะ กดกลับปุ๊บ ถ้าโอไม่ชอบธีมนี้นะคะ โอก็เลือกธีมใหม่ได้เลยนะคะ มาที่คำว่าธีมตรงนี้ได้เลย นะคะ โอเค เลือกใหม่นะคะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก็คือคำว่าไม่มีตรงนี้นะคะ เราก็กดตรงไม่มีตรงนี้ ก็คือเราจะไม่ใช้ธีมของเขาเลย ก็ได้นะคะ เห็นไหม ไม่มี มันก็จะประมาณรูปแบบนี้นะคะ โอเค ถ้าไม่มีก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอมาที่นะคะ แก้ไขคลิปนะคะ แก้ไขคลิป มาที่รูปแบบนะคะ รูปแบบ ตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่ากระจก เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะ แล้วตัวหนังสือข้างหลังภาพ background ของเรามันมีตัวหนังสือ แล้วตัวหนังสือมันกลับด้าน เราสามารถมาที่คำว่ากระจกตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อกลับวิดีโอของเราได้นะคะ โอเค รูปแบบ 4.5 เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ 3.4 4.3 นะคะ อันนี้ก็สำหรับ TikTok นะคะ 16.9 ก็สำหรับ YouTube นะคะ ก็เล่นได้เลยนะคะ ลองดู 4.5 3.4 ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ 4.5 3.4 ขอเป็น 4.5 นะคะ จากนั้นเราก็กดตรงที่คำว่าเรียบร้อยนะคะ โอเค กดเรียบร้อยปุ๊บ นี่ค่ะ แล้วมาที่คำว่าพื้นหลังดู เดี๋ยวโอลองใส่พื้นหลังดูนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นหลัง คำว่าพื้นหลัง ลองเล่นดูนะคะ กดพื้นหลังปุ๊บ มันจะมีสีเห็นไหมคะ สีนี้เห็นไหมข้างบน นี่คือพื้นหลังสีฟ้า ไอ้นี่ค่ะ เห็นไหม เปลี่ยนนะคะ มันเปลี่ยนเห็นไหมคะ นี่คือพื้นหลังนะคะ นี่ค่ะ มีหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ ดอกไม้ก็มีนะคะ ลองเล่นดูนะคะ โอเค แบบนี้ก็มีนะคะ น่ารักไหมนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ นี่มีให้เลื่อนเยอะแยะเลยนะคะ โอเค เอาอันนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ เลือกพื้นหลังเสร็จแล้ว กดคำว่าเรียบร้อยเลย ปุ๊บ ทีนี้นะคะ เรามา เพลงมีแล้วนะคะ เพลงนี้ยังเดี๋ยวลองดูนะคะ กดตัวอย่างนะคะ กดเล่นตัวอย่างดู ตรงนี้นะคะ กดเล่นตัวอย่างวิดีโอ โอเค กดปุ๊บ เพลงยังไม่มีนะคะ ทีนี้เรามาใส่เพลงนะคะ ของโอนี่ก็คือถีบไม่มีก็คือเรียกเองนะคะ ไม่ใส่ถีบ ก็เลยไม่มีเพลงนะคะ สำหรับคนที่ใส่ธีมแล้วนะคะ มันจะมีเพลงของมันเลย เราเอาตรงนั้นได้เลยนะคะ โอเค กดที่เพลงนะคะ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มเพลงนะคะ ตรงนี้มันจะมีให้เพิ่มเพลงอยู่เห็นไหมคะ กดเพิ่มเพลงได้เลย เพิ่มเพลงปุ๊บ ลองเพลงแรกดูว่ามีอะไรบ้าง Happy Time ลองเลือก Fall in Love
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking at you, I remember moments and my heart feels like.
I'm in love with you เพลงช้านะคะ Hey World
Ooh, I just wanna say, 'cause I'm really in love with you.
โอเค ใช้เพลงนี้นะคะ
When I'm looking at you,
เราก็กดใช้เลยนะคะ
I remember moments and
กดใช้เลย ลองเล่นดู
'cause I'm really in love with you. When I'm looking at you, I remember moments and my heart feels like you.
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดกลับนะคะ กลับตรงนี้นะคะ ถ้าระดับเสียงเนี่ยเราอยากเพิ่มระดับเสียงเราก็เพิ่มได้นะคะ ตรงระดับตรงนี้กดเพิ่มตรงนี้นะคะ นี่คือระดับเสียงนะคะ เดี๋ยวโอลองเพิ่มระดับเสียงดูนะคะ กดปุ๊บนะคะ ระดับที่100เราสามารถเพิ่ม <laughs> เป็น200เลยก็ได้นะคะ เราเล่นดู
'Cause I'm really in love with you.
เสียงก็จะดังขึ้นนะคะ เห็นไหม โอเค จากนั้นเราก็กดกลับตรงนี้นะคะ มันมีลูกศรกลับให้อยู่นะคะ โอเค กดกลับเลย เห็นไหม ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ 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 ลูกศรกลับตรงนี้ กดกลับปุ๊บ ทีนี้เราจะมาใส่ข้อความนะคะ ข้อความ โอเคนะคะ ข้อความตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าข้อความและเอฟเฟกต์ เห็นไหมคะ ข้อความและเอฟเฟกต์ โอเค เราก็กดใส่ข้อความได้เลย กดปุ๊บ แล้วก็มาคำว่าเพิ่มข้อความ ตรงนี้มาคำว่าข้อความอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อความและเอฟเฟกต์นะคะ เห็นไหม มันจะมีอยู่ 2 กดตรงนี้1ก่อนนะคะ กดตรงนี้1 ตรงนี้นะคะ แล้วค่อยมากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วค่อยมากดตรงนี้นะคะ เอาลูกศรผิด <laughs> โอเค กดตรงนี้ก่อน แล้วค่อยมากดตรงนี้ โอเคนะ ไม่มั่วนะคะ โอเค กดที่เพิ่มข้อความ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มข้อความเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวของโอเป็นนะคะ เพจ ผ้าอนามัย Anyone N21 โอเคนะคะ หลังจากเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ นี่มันจะมีนะคะคำว่าฟอนต์เกิดขึ้น เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ มันจะมีสไตล์ก็คือข้อความที่เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว เราเอารูปแบบของเขาก็ได้ หรือว่าเราจะมาที่คำว่าฟอนต์ตรงนี้ก็คือเรามาจัดข้อความของเองใส่สีใส่ขอบใส่เงาได้นะคะ แล้วมันจะมีตรงนี้เห็นไหมคะ 25 ตรงนี้ก็คือการลดนะคะ ลดขนาดของข้อความ เพิ่มขนาดและลดขนาดเลื่อนขึ้นจะเป็นการเพิ่ม เลื่อนลงจะเป็นการลดนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ มาที่คำว่าสไตล์เนี่ยค่ะ เห็นไหม ระวังนะคะคำว่า VIP จะต้องเสียตังค์นะคะ ล่าสุดที่โอเคยใช้นะคะ ก็จะมีแถบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม ตรงนี้มันก็จะเพิ่มมาแล้วเนี่ย เราเลื่อนขนาด เห็นไหมคะ ย่อ ตรงขอบขอบข้างๆเนี่ยมันจะย่อ หรือว่าถ้าเราจะเลือกเองนะคะ มาที่คำว่าฟอนต์เนี่ยค่ะ มาที่คำว่าข้อความอีกทีหนึ่ง มาที่คำว่าข้อความนะคะ ข้อความก็จะเป็นการเปลี่ยนสีของข้อความ เส้นขอบก็จะเป็นสีขอบของข้อความ เงาก็จะทำให้ข้อความมีเงาขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวลองดู เนี่ยค่ะ ข้อความเห็นไหม เลื่อนหาสีที่ชอบเห็นไหมคะ เลื่อนหาสีที่เราจะชอบ ที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าเส้นขอบเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมคะ เลื่อนหาเส้นขอบแล้วก็เพิ่มขนาดขอบได้เห็นไหม เพิ่มขนาดขอบได้นะคะ ขอบสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ โอเค พอเข้าใจนะคะ คำว่าเงาเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหม มันจะมีเงาขึ้น เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเงา นะคะ ข้อความเปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดถูกได้เลยตรงนี้นะคะ กดถูก ตรงนี้ โอเค กดถูกนะคะ เลื่อนมาเราไม่เห็นหน้าจอของเรา เราไม่เห็นข้อความบนหน้าจอถูกไหมคะ สังเกตตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดเนี่ยมันจะมีไม้บรรทัดสีขาวอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเลื่อนรูปเลยเข้าไปนะคะ เราเลื่อนรูปมา กดตรงที่รูปของเรานะคะ กดตรงรูปเลย กดตรงรูปของเราเลยนะคะ กดตรงรูปแล้วก็เลื่อนนะคะ เห็นไหม ข้อความมันจะขึ้น ข้อความสุดไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ข้อความเนี่ยไปสุดวิดีโอเลยอะค่ะ เราลองเลื่อนดูก่อน เลื่อนลงก่อนนะคะ เพจผ้าอนามัย โอเค เพจผ้าอนามัย Anyone N21 เราจะไว้ข้างล่างก็ได้ ไว้ข้างบนก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลือกนะคะ แต่โอขอไว้ข้างล่างนะ ตรงกลางเลยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูข้อความตรงนี้นะคะ มันสั้นตุ๊ดแค่นี้เองนะคะ เราสามารถนะคะดึงนะคะ ตรงจุดเนี้ยค่ะ ลูกศรเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ลูกศรตรงเนี้ย ดึงไปให้สุดข้อความโดยใช้นิ้วเลื่อนก็ได้ หรือนะคะ เราสามารถกดตรงนี้เลยก็ได้ เนี่ยค่ะ กดตรงนี้เลยก็ได้ แล้วมันก็จะไปสุดข้อความนะคะ ลองกดดูนะคะ เห็นไหม ปึ๊ด ปึ๊ดนะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ยืดความยาวไปเรื่อยๆนะคะ กดไป กดไป หรือมันช้า เราสามารถใช้นิ้วเราลูดตรงกลางก็ได้นะคะ จะ โอเค เป็นไรนะคะ ลองดูนะคะ กดตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ ใช้นิ้วลากตรงนี้ก็ได้ ลากเข้าลากออก หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะเลื่อนมาให้เราเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ข้อความมันก็จะอยู่บนสุดเลยนะคะ อยู่จบสคริปต์เลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้โอลองใส่นะคะ ลองใส่ข้อความอยากที่จะเพิ่มข้อความเข้าไปอีกนะคะ เราสามารถเพิ่มได้มากกว่า1ข้อความ ข้อความนี้อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ อยากเพิ่มข้อความที่เป็นอยู่ข้างบนด้วยก็ได้นะคะ ก็กดตรงที่นะคะคำว่า ทำไมเอากดตรงนี้ไม่ไปนะคะ แป๊บหนึ่ง กดตรงนี้นะคะคำว่าเพิ่มข้อความตรงนี้ เพื่อที่จะทำการเพิ่มอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ กดเพิ่มปุ๊บ นี่คือเราก็สามารถพิมพ์ข้อความนะคะ ผ้าอนามัย ที่ เป็น มากกว่า ผ้าอนามัย ที่ซึมซับนะคะ ซึมซับ ได้ ถึง 100 ซีซีเลย นะคะ ปกติประจำเดือนของเรามาไม่ถึง100 ซีซีนะคะ แค่ 30 ซีซีต่อวันถึง 50-80 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าถึง100นี่ก็ต้องไปหาหมอแล้วนะคะ โอเค จากนั้นก็นะคะ ทำการเลือกนะคะ ฟอนต์ เลือกสไตล์ก็ได้นะคะ ล่าสุดที่เคยใช้ก็ตัวนี้ นะคะ กดถูก
'Cause I
นะคะ เดี๋ยวเลื่อนมาข้อความไว้ข้างบน โอเค ไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ยืดข้อความให้ไปสุด เลยนะคะ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ เพื่อที่จะให้ข้อความไปทั้งสุดวิดีโอเลย กดไปเรื่อยๆ กด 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 กดจนกว่าแถบนี้จะอยู่จนสุดวิดีโอนะคะ หรือเราสามารถลากจากตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะ โอเค กดปุ๊บ เนี่ย มันจะค่อยๆเลื่อนไปให้ มันช้าเราก็รูดเอา <laughs> โอเคนะคะ เห็นไหม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีนะคะ เรากดตรงข้อความนะคะ กดตรงข้อความ กด2ทีนะคะ ตรงข้อความ ตรงข้อความตรงนี้เลย ตรงหน้าจอของเราเลยนะคะ กดตรงข้อความเลยนะคะ กด2ทีนะคะ ดับเบิลคลิก นะคะ ทำการเปลี่ยนสี เราทำให้ดูนะคะ แต่ว่าแถบสังเกตนะคะ แถบมันต้องขึ้นแถบสีฟ้าตรงข้อความนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นข้อความข้างล่างให้เรานะคะ โอเคนะ เราจะทำการ กด ข้อความข้างบนหน้าจอกด2ที เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้กับเรา นะคะ มาข้อความนะคะ มาตรงว่าข้อความนะคะ มาที่เส้นขอบ มาที่เงา เราก็ทำการเปลี่ยนได้ โอเคนะคะ โอเค เลิกทำ โอเคนะคะ นี่คือเปลี่ยนข้อความ กดหนึ่งที่ เลื่อนข้อความขึ้น แล้วก็เลื่อนไปให้สุดวิดีโอ โอเค ข้อความ ถ้าอยากเปลี่ยนสีกด2ครั้ง ลองไปที่ข้อความ ลองมาที่สีชมพู สีชมพู นะคะ แล้วก็มาที่เส้นขอบ ลดขนาดของเส้นขอบลง โอเค กดถูก โอเคนะคะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาตรงนี้นะคะ เห็นลูกศรกลับไหม ลูกศรกลับตรงนี้นะคะ ข้างหน้าตัวทีเนี่ยค่ะ ลูกศรตรงนี้นะคะ กดกลับ ปุ๊บ เราก็จะได้แล้วนะคะ วิดีโอ 1 วิดีโอ เห็นไหมคะ ลองเล่นดูนะคะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มภาพข้างหลังนี้เพิ่มไปอีก เราก็กดคำว่าแก้ไขคลิปนะคะ เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่ม รูปภาพเข้าไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเคนะ เอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์ก็มีนะคะ เห็นไหม ฟิลเตอร์มันก็จะมีรูปแบบให้กับเรานะคะ เราสามารถเลือกได้ เอฟเฟกต์ ก็จะประมาณนี้ นี่คือมันมีตัวอย่างให้อยู่ นะคะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ โอเคไหม นี่ค่ะ เอฟเฟกต์ให้เรา นะคะ โอเค ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็จะทำการบันทึกเลยนะคะ เราก็กดบันทึกไป ข้างบนนะคะ กดบันทึก ตรงนี้นะคะ กดบันทึกปุ๊บ ทีนี้นะคะ ของเราอ่ะค่ะ มันไม่ใช่ VIP นะคะ ก็จะได้ 480 แบบนี้นะคะ เห็นไหม ตรงพวกนี้ค่ะ มันจะมีคำว่า VIP ก็คือเราต้องจ่ายตังค์ แต่ตรงนี้ค่ะ มันให้เราใช้ฟรี เราก็ปกติ 480 เลยนะคะ โอเคนะ กดเข้าไป 480 มันก็จะทำการบันทึก รอจนกว่ามันจะบันทึกเสร็จสมบูรณ์นะคะ โอเค
In a big surprise, my soul no Feels alive. And now I
ส่งเข้าไลน์กลุ่ม ส่งเข้าไลน์ดูนะคะ ไปที่เพื่อนนะคะ แล้วก็ค้นชื่อ ตรงนี้มาแล้ว แชร์กับเพื่อนได้ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิดีโอของเราก็จะอยู่ในเครื่องนี้แหละค่ะ วิดีโอ นี่ค่ะ มาแล้วเห็นไหม วิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.
โอเคนะคะ ลองไปฝึกทำดูกันนะคะ ไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆเองนะคะสำหรับคน อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสำหรับทบทวนเท่านั้นเองนะคะ แต่สำหรับท่านที่ต้องการเรียนจริงๆต้องเข้าเรียนออนไลน์ในช่วงเช้านะคะ ช่วง 11 โมงเช้านะคะ เราจะมีสอนออนไลน์กันนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ